ก็ให้ชมความงามยั่วน้ำลายนะครับ ก่อนที่จะไปชมอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์สำหรับตอนนี้นะครับ เป็นไม้เคยได้รับรางวัลนะครับ เรียกว่ารางวัลที่หนึ่งนะงานประกวดเลย ป้ายรางวัลยังติดอยู่นี่เลยนะครับ สวยๆเลยเนี่ย งาน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะเนี่ย เรียกว่า สวยมากครับสีสันโอช่อนี่ได้ใจแหละนะสุดยอดของกล้วยไม้ กำลังสวยครับเขาแกะชมพูช่วงนี้กำลังบานเลย ก็มีหลายโทนสีบางต้นก็สีเข้มบางต้นก็สีอ่อน
ก็เป็นไม้รุ่นแทงช่อแรกนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นไม้ที่หายากนะครับ เขาแกะชมพูเนี่ย มิสเตอร์ชลก็นำมาจำหน่ายนะครับ ยังเหลือไม่เยอะครับ เหลือไม่ถึง ห้าสิบตอแล้วนะครับ ในราคา สองร้อย บาทจัดไปครับ สวยๆแบบนี้ ตัวต่อไปครับก็เป็นเข็มม่วงนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็นไม้พันธุ์แท้ หายากเลยครับ แล้วก็ต้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยสวย แต่เวลาออกดอกมานี่ไม่ต้องห่วงครับ สะใจ สวยงามมากๆครับ เป็นพันธุ์แท้ๆนะครับ เอ่อ ไม้เบอร์นี้ติดดีกรีนะครับ ต้นแม่เนี่ยกอใหญ่ แล้วก็หั่นลำแบ่งกอมาปลูกเลี้ยง สำหรับท่านใดที่อยากจะแบ่งไปปลูกเลี้ยง ก็ ก็คัดให้ได้นะครับ ก็ถือว่าแบ่งกันไปเชยชมนะครับ ไม้ดีกรีนะครับต้นนี้ สองร้อย บาทครับ อาจจะไม่ค่อยสวยที่ต้น แต่ไปเลี้ยงไปขุนกันเอา
ก็เป็น เบอร์ที่ขายดิบขายดีนะครับ ต้นก็สวยมากนะฮะเป็น มาวิ่งผสมกับฟาแลนนะครับ แทงช่อแทงดอกกันหมดแล้วนะ เรียกว่าต้นสวยๆเลย เบอร์นี้สวยจริงๆนะครับ ไม่ได้แอปนะครับ นี่แทงดอกและบางต้นนะแทงช่อยาวแล้วนะ ก็ถ้าคัดมาก็อย่างต้นนี้ฮะคัดไปนี่ส่งง่ายช่อไม่หักนะครับ เรียกว่าเลี้ยงได้งามมากๆครับ ไม้สวนนี้ อ่ะเดี๋ยวไปชมดอกกันเผื่อจะมีดอกบานให้เห็นนะครับเป็นลูกผสมระหว่างมาวิ่งผสมกับฟาแลนด์ ก็จะประมาณนี้นะครับ บางต้นอาจจะสีจืดกว่านี้หรือสีเข้มกว่านี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆเลย
ก็ไม้ดีๆมีคุณภาพนะครับ ก็จำหน่ายในราคาต้นละนะสองร้อยบาทจัดไปครับ หายากนะครับเบอร์นี้
เจ้าปลาหมึกยักษ์นะครับ ก็ยังมีต้นจำหน่ายเอกพุทธ นะครับ สวยมากๆนะนี่กำลังออกดอกออกช่อกันเลย ช่อใหญ่ๆนะฮะนี่มีหลายดอกเลยนะฮะ ก็มีต้นจำหน่ายนะครับ สวยๆเลยนะนี่ กำลังแตกกอแตกลำงามสมบูรณ์คน นี่ออกดอกกันพึบพับแล้วครับนี่
ก็จำหน่ายให้ในราคาต้นละสองร้อยบาทนะครับไม้มีดอกหายาก
ชอบเอ่อเพอร์เพเรียมนะครับเอ่อเป็น กล้วยไม้เอ่อตระกูลหวายเดนโดเบียมนะครับแต่ว่าเอ่อชื่อเขาคือพวก เอื้องแปรงสีฟันนะครับก็มีจำหน่ายทั้งสีเผือกและก็สีชมพูนะครับ สีขาวก็มี นะครับ ก็ต้นกำลังสวยครับ งามมากช่วงนี้ฮะดูลำต้น นี่ฮะ เป็นเอื้องแปรงสีฟันนะครับ
ก็ต้นสวยๆเลยนะครับจำหน่ายในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับไม่มีดอกครับ
ครับกระเป๋าปิดสายพันธุ์แท้ๆนะครับแทงช่อแล้วนะนี่ นี่สองช่อฮะต้นนี้ก็ หนึ่งช่อนะฮะแทงทุกต้นครับนี่ต้นนี้ให้ดอกเก่งนะนี่สองช่อ นี่นี่ช่อหนึ่งแทงแทงดีเหลือเกินนะครับแทงทุกต้นเลยครับตัวเนี้ย กุหลาบกระเป๋าปิดมีไม่มากนะครับสิบกว่าต้นมีบางต้นนะฮะนี่ถ้าซื้อก่อนได้ไปเลยนะครับต้นนี้ สามช่อด้วยกันนะฮะกุหลาบกระเป๋าปิดสายพันธุ์แท้ๆต้นนี้จากมาเลเซีย กลิ่นหอมนะฮะดอกสีชมพู
ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับต้นละสองร้อยบาทช้าหมดนะครับเบอร์นี้น้อยเต็มทีและเป็นไม้ที่ เรียกว่า ดีกรีนี่ออกดอกเก่งมากนะครับ สองร้อยบาทครับ
เป็นอีกสไตล์นะครับดอกใหญ่ช่อดีนะครับซึ่ง สีสันนี่สวยงามมากๆนะครับสวยจริงๆนะครับเรียกว่าลวดลายนี่ ต้นอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ดอกเนี่ยแทงช่อกันโอ้บุบบับครับ ก็บางตอก็ยังไม่ออกดอกครับเป็นเบอร์นี้นะครับแต่ว่าสวย นะครับนี่ฮะ ก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะนี่เป็นบางตอนะครับ นะฮะมิสเตอร์ชลซูมให้ดูชัดๆเมื่อกี้นี้ สภาพไม้ต่อจะเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ถือว่า ซื้อหาคัดไปปลูกไปเลี้ยงกันด้านในก็มีนะนี่ นี่เห็นไหม จะเห็นว่า ดอกสีสันเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยก็เรียกว่าต้องเลือกเอาละครับลุ้นกันนะ
ก็นำมาจำหน่ายไม้ตอสวยๆแบบนี้ครับในราคาตอละสองร้อยบาทนะครับ สวยๆเลยครับสำหรับคนที่ชอบเล่นกล้วยไม้ป่าพันธุ์แท้ๆ ไปลุ้นสีลุ้นดอกกันเอาครับ ครับและนี่ก็เป็นอีกเบอร์ครับที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเบอร์ที่นำมาปลูกเลี้ยงในกระเช้าพลาสติกนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วแต่ละกระเช้าก็จะมีประมาณสองต้นออกดอกแล้วครับ จัดไปครับเบอร์นี้ก็ สองร้อยบาทนะครับจัดไปสวยๆแบบนี้เลยครับ
คนที่ชอบกล้วยไม้อ่า เวียดนามมิก้านะครับกุหลาบเวียดนามสวยๆต้นแคระก็มีนะฮะนี่เป็นชนิดใบแคระนะครับ กับอีกชนิดหนึ่งเป็นใบยาวนะครับช่วงนี้ก็ออกดอกกันพรึบพรับเลยครับเนี่ย สวยๆเลยเริ่มเริ่มจะเข้าสู่ท้ายฤดูกาลนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็ ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันได้เวลาที่ปลูกไว้กอใหญ่ๆมันจะสวยอย่างนี้เลยครับเนี่ยกอนี้ต้นนี้เนี่ยโอ้โหออกพรึบพรับเลยฮะ เนี่ย มันเป็นกล้วยไม้อีกตัวที่น่าสนใจน่าปลูกเลี้ยงเลยครับ
ก็จัดไปนะครับในราคาสองร้อยบาทครับเบอร์นี้นี่ขอบอกเลี้ยงง่ายแล้วก็ออกดอกเก่งมากๆนะครับถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ติดบ้านไว้ดี
มีจำหน่ายนะครับเขาแกะนะฮะ ต้นสวยๆต้นใหญ่ๆนี่แทงช่อหมดแล้วนะฮะ ก็ ไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับ สวยๆเลยนะแทงช่อหมดแล้วนะครับเนี่ย นะดูครับต้นเห็นต้นแบบนี้นะแต่แทงช่อแล้ว
ก็สำหรับคนที่ชอบสายพันธุ์แท้ๆดั้งเดิมนะครับเขาแกะเรียกว่าสีออกบลูหรือ ออกม่วงๆนะครับก็ถือว่าเริ่มแทงช่อแทงดอกกันแล้วซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับในราคาย่อมเยานะครับสองร้อยบาทเป็นไม้ตัดลำนะครับเพื่อต้องการให้เหมือนต้นแม่
หนวดพราหมณ์กอสวยๆเลยครับเกาะต่อพลาสติกนะฮะ ก็สเปค ปลูกเลี้ยงได้งามมากนะฮะต้นใหญ่มาก นะหนวดพราหมณ์ ก็เลยฤดูการออกดอกของเขาไปแล้วนะครับแต่ว่า สวนเนี่ย เลี้ยงไว้ จำหน่าย
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบกันนะครับก็จัดจำหน่ายในราคาไม้ไม่มีดอกนะซื้อไปก็ไปรอดูดอกปีหน้านะครับ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับจัดไปสวยๆแบบนี้เลย อ่ะเป็นอีกต้นนึงครับที่หลายๆคนสอบถามมาอยากจะให้มิสเตอร์ชลเอามาจำหน่ายในช่องนะครับก็เป็นพวกฟิลิปปินส์แนนซิสแหละครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ สกุลลีเนนเทล่านะครับก็ปลูกเลี้ยงได้สวยงามมากๆนะงามจริงๆนะครับแล้วก็ออกดอกบางต้นกำลังแทงช่อเลยนะซื้อไปตอนนี้ก็ถือว่าไปบานที่บ้านท่านจัดจำหน่ายให้ในราคากันเองครับสองร้อยบาทครับต้นนี้จัดไปแหม สุดยอดครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับเป็นเจ้าจันทบุญซันไลท์หลายๆท่านติดใจหลงไหลในกล้วยไม้เบอร์นี้นะครับเป็นจันทบุญซันไลท์ที่ดอกใหญ่ มากๆขอบอกเพราะว่า มิตรชนก็เรียกว่าไปดูกล้วยไม้มาหลายที่นะครับ มีเจ้าเบอร์นี้แหละครับที่ว่าใหญ่สะใจและที่สำคัญครับ เบอร์นี้ครับสะสมเอาไว้ ผมว่าหากล้วยไม้ที่สมบูรณ์ perfect แบบนี้ยากเพราะว่าเขาออกดอกมา ตั้งแต่ โอ้โห ห้าหกเดือนแล้วดอกเพิ่งจะเริ่มหมดก็ยังมีหลงนะครับตอนนี้ ดอกของเขาก็ยังมีหลงนะครับคัดดีๆนี่ก็เจอนะครับแต่ว่ามิตรชลนำมาจำหน่ายวันนี้ครับมีสองสเปคอ่าอยู่ในกระถางสามนิ้วครึ่งกับเกาะตอแบบนี้ที่เห็นนะครับ ก็ราคาไม้ไม่มีดอก หนึ่งร้อย หกสิบบาทครับจัดไป แม่วันนี้ครับก็อดที่จะนำมาจำหน่ายไม่ได้ เพราะเขากำลังแทงช่อแทงดอกกันอยู่สวยๆงามๆพึบพับเลย ตอนนี้ช่อเริ่มยาวมากขึ้นแล้วนะ ถ้าส่งไปนี่ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออกดอกนี่นี่ขนาดแทงช่อปีสองนะครับ ถ้าหมดชุดนี้แล้วก็ต้องราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สองร้อยบาทนี่จัดไป ครับก็เบอร์นี้ก็เป็นอีกเบอร์ครับที่ได้รับความสนใจนะครับ ใกล้หมดแล้ว เป็นลูกผสมไม้ตัวใหม่นะครับ เขาเอาเจ้ากาเลกาลอนนะครับ มาผสมกับเจ้าโกลเด้นเอลนะครับ ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้ เออ แปลกตาสวยงามดีเหมือนกัน ที่สำคัญต้นนี้ครับ เจ้าของไม้เขาบอกกลิ่นหอมมาก สำหรับคนที่ชอบไม้ตัวใหม่ๆ แปลกๆ ก็ตัวนี้เลยครับ สองร้อยบาท อ่ะ แฟนสิงโตครับ เดี๋ยวจะน้อยใจ คลิปนี้ก็จัดสิงโตมาให้เป็นสิงโตลูกผสมนะครับ เป็นสิงโต bicolor นะครับ ผสมกับสิงโตเหยี่ยวใหญ่นะครับ ซึ่งออกมาเท่ดีเหมือนกัน และที่สำคัญครับ ตอนี่ใหญ่สะใจคุ้มกับเงินที่จ่ายไป ในราคาแค่ สองร้อยบาทครับ จัดไป อ่ะ ตามมาติดๆครับ พันธุ์แท้ๆนะครับ สิงโต bicolor นะครับ สภาพสเปคตอแบบนี้ที่เห็นคุ้มกับเงินที่จ่ายไปอีกเช่นกันครับ เรียกว่าพันธุ์แท้ๆออกดอกสวยๆแบบนี้ครับ ในราคา สองร้อยบาทครับ จัดไป อ้าว สำหรับเจ้าตัวนี้ให้เจ้าของไม้เขา present เองก็แล้วกันฟัง
แตกกอ เนี่ย ไม้กอ
แต่กอแล้วดก
อืม
ออกดีเหลือเกิน
ก็หอม
เป็นเอ่อเข็มญี่ปุ่นผสมกับเขาแกะบลู
อ่า
นะ ตัวเนี้ย
ครับ
ออกมา โอ้โห ดกดีเหลือเกิน
อ่า
แทงกำลังแทง
เบอร์นี้ดีมันมันแตกกอดี
ครับ อืม นี่ออกดอก เออ คู่ผสมตัวใหม่เนาะ ตัวนี้เข้ากับ เอ่อ เข็มญี่ปุ่นเข้ากับ
เขาแปะเขาแกะชมพู
เขาแกะชมพู โอ้โห มันกระดกเหมือนกัน
มันก็แตกกอดีเหมือนกัน
ก็ ก็สวยดี แล้วกำลังออกฤดูมันนะเนาะ เลี้ยงง่ายออกดอกเก่งเบอร์พวกนี้ ก็สำหรับคนที่ชอบกล้วยไม้สไตล์น่ารักน่ารักเกาะตอสวยๆแบบนี้นะครับ เป็น สายเลือดแคทริยาเทนเพนซิสนะครับ ก็ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ จัดไป ก็ช้างต้นสวยๆ สเปคแบบนี้นะครับ อยู่ในกระถางไม้สักนะครับ ก็จัดให้ในราคาที่ย่อมเยาเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ จัดไป สำหรับแฟน
คอพันแท้ช้างนะครับก็ มีสเปคนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อ่ะสำหรับคนที่ชอบไม้สไตล์คลาสสิกคลาสสิกครับเป็นหวายนะครับ หรือว่าเกาะต่อเอาไว้นะครับเป็นหวายตระกูลหวายแคระนี่แหละครับ สวยๆเลย นะครับก็ น่ารักน่ารักนะเนี่ยมีดอกพร้อมดอกไปเลย ราคา ก็อยู่ที่ หกสิบบาทครับไปถึงไปแขวนได้เลยนะครับแขวนไว้ที่บ้านได้เลย ก็ถือว่า สำเร็จรูปแล้วครับไม่ต้องไปออกแรงทำใหม่นะครับสวยๆเลย
ก็สวยๆเลยนะครับนี่ไม้รุ่นๆ เป็นกุหลาบโกกินะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับต้นสวยๆเลย กุหลาบโกกินะครับขนาดไซส์นี่โอ้โหงามจริงๆตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่างกุหลาบเหลืองโคราชนะครับกับ เจ้า กุหลาบลอเรนเซียนะครับก็ออกมาเป็นกุหลาบโกกิต้นสวยๆเลยครับ เรียกว่าไม่มีตำหนิเลยนะฮะตัวนี้เบอร์นี้ ถ้าสนใจก็ มีจำหน่ายแล้ว
ราคาสองร้อยบาทครับ อ่ะไม้นิ้วกันบ้างนะครับไม้ใหญ่มากันเยอะและวันนี้เดี๋ยวแฟนๆไม้นิ้วจะน้อยอกน้อยใจ ก็ ของหายากครับเบอร์นี้เป็นว่านเพชรหึงแต่เป็นว่านเพชรหึงเผือก นะครับ ก็ถือว่าจัดจำหน่ายให้ในราคาต้นละ แปดสิบบาทไม่แพงครับของหายากเอาไปปลูกไปเลี้ยงกันจัดไป เอาแต่ถ้าหึงธรรมดาไม่ใช่หึงเผือกก็ราคาจะอยู่ที่ นิ้วละ สี่สิบบาทครับจัดไป ถือว่า ถ้าหากว่าใครอยากได้เยอะๆเป็นร้อยนิ้วก็บอกได้มิตรชลก็จะจำหน่ายให้ในราคาเรียกว่าราคาส่งย่อมเยาก็แล้วกันนะครับค่อยว่ากันศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สาม สอง แปด หก หนึ่งครับจัดไป ครับสำหรับเบอร์นี้ต้นสวยๆแบบนี้ครับ เป็นแกรมมาโตนะครับแต่ว่าเป็นแกรมมาโตดอกออกเขียวอมเหลืองอย่างในภาพนะครับก็ราคาจำหน่ายก็นิ้วละสี่สิบบาทนะครับ ถือว่าสวยมากๆไม้เบอร์นี้นะครับ ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกัน
นี่ลำกอสวยๆแบบนี้นะ จันทบูรณ์ใครที่ชอบ เอ่อไม้ตระกูลเหลืองจันทร์ก็ต้องไม้เบอร์นี้แหละครับ เอ่อราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับจะอยู่ที่นิ้วละนิ้วละนะครับตัวนี้จันทบูรณ์นิ้วละห้าสิบบาทนะครับ หรือว่าซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะก็จะคัดไม้ที่สเปค ลำสวยๆแบบนี้นะครับให้นะครับไม้เบอร์นี้มิตรชลเคยถ่ายทำให้ดูแล้วออกดอกแล้วตั้งแต่ต้นเล็กๆนะไม่หวงดอกสวยๆเลย เรื่องสายหลวงใต้ครับสำหรับคนที่ชอบไม้สวยๆนะดอกออกชมพูชมพูนะมีไม้นิ้วจำหน่ายนะครับสายหลวงใต้ครับสเปคนี้นะครับมีจำหน่าย เรียกว่า เอ่อเป็นไม้นิ้วที่สวยงามแบบนี้นะสภาพสเปคแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าซื้อกันตามสเปคตามภาพที่เห็นนะครับ มิตรชลก็พยายามจะจัด ที่สเปคสวยๆให้นี่ครับเป็นกล้วยไม้นิ้วไปถึงก็ไปขึ้นต่อ
สำหรับเบอร์นี้ก็สเปคตามรูปนะครับ ก็ ราคานิ้วละยี่สิบห้าบาทนะครับจัดไป
ตาสายหลวงใต้เป็นยังไงอ่ะมาดูกันนี่หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ นี่เขาปลูกใส่ถ้วยนิ้วสี่นิ้วไว้เล็กๆแบบนี้นะฮะ
นี่ก็เป็นอีกเบอร์ครับลูกผสมเอื้องคั่งกับเอื้องสายหลวงนะครับก็จำหน่ายราคานิ้วละยี่สิบห้าบาทเช่นเดียวกันครับถ้าเอาเยอะๆก็ค่อยว่ากันอีกที
สำหรับคนที่ไม่ชอบรอนะครับ มีไม้นิ้วเกาะตอแล้วนี่ไม้เกาะตอแล้วออกดอกออกลูกออกดอกแล้วนะครับนี่ไม่ต้องคนที่ไม่ชอบรอน่ารักน่ารักเป็นตระกูลเอื้องครั่งนะครับจะเป็นข้างชมพู ตาออกม่วงๆนะนี่ต้นติดขอนติดตองามฟอเลยนะครับออกดอกแล้วนะครับสเปคนี้ก็มีคำหน่ายนะฮะ
เอาก็ถือว่าขายในราคากันเองนะครับข้างสั้นเบอร์นี้นะครับ เก้าสิบบาทครับจัดไป ถือว่าดูแลกันนะครับสวยๆเลยเกาะต่อเก้าสิบบาทครับ ช้างนิ้วก็ยังมีจำหน่ายนะครับราคานิ้วละยี่สิบห้าบาทจัดไปครับ ถือว่า เป็นอะไรที่ดูแลกันครับ ก็มีช้างแดงช้างส้มช้างกะช้างเผือกช้างพายช้างเบอร์นี้เรียกว่าช้างลุ้นนะครับ ถ้าอันไหนคัดได้ก็จะคัดให้นะก็เลี้ยงรวมครับ ราคานิ้วละยี่สิบห้าบาทครับจัดไป ก็ปิดท้ายอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์ด้วย กล้วยไม้ตระกูลรองเท้านาลีนะครับอันนี้เป็นเหลืองกระบี่นะครับ มีออกดอก ลูกหลงนะครับนี่มันท้ายฤดูแล้วนะครับ ก็อยู่ในสเปคกระถางหกนิ้วนะครับ แต่ว่าจำหน่ายในราคา กอละ หนึ่งพัน บาทนะครับก็มีประมาณ แปดถึงสิบ ต้นนะครับ
ก็เป็นฟิลิปปินส์ข้ามแชมรายนะ ดอกเริ่มโดนฝนเข้าไปนะแต่ต้นสวยๆอ่ะดูครับ สวยงามจริงๆครับ ก็ถือว่าเป็นไม้อีกเบอร์ครับที่น่าสนใจสวยงามจริงๆออกดอกมานะครับก็กอไม่ใหญ่ครับแต่ออกดอกแล้วนะครับ
ก็ถือว่า ซื้อไปเนี่ยในราคาที่คุ้มค่านะครับเพราะว่าหนึ่งกอเนี่ย มิสเตอร์ชลลองนับๆดูแล้วมากกว่า แปดถึงสิบ ต้นนะครับก็ถือว่า ไม่แพงนะครับเฉลี่ยต่อต้นแล้วถูกมากๆครับ ก็กระถางหกนิ้วนะครับจำหน่ายในราคา หนึ่งพัน บาทมีประมาณ แปดถึงสิบ หรืออาจจะมากกว่าสิบก็ได้นะครับบางกอ เรียกว่าคุ้มค่าแหละครับสำหรับแฟนๆท่านใด ชมคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจครับอย่าลืมสนับสนุนการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดติดตาม พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ มิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีกสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ